ขอบพระคุณความศรัทธาที่มีต่อทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเป็นอย่างดีนะครับก็ได้มาทำการแสดงที่วัดนาเจอทุกปีนะครับสำหรับพระเดชคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสและก็คณะกรรมการทุกหน่วยงานที่ศรัทธากับผลงานการแสดง
สวัสดีครับ เพิ่งจะไลฟ์
สำหรับคืน ปีหน้านะครับปีหน้า เดือนกรกฎาคมปี 69 เรามาทำการแสดงที่นี่2 คืนแต่เว้นนะครับเป็นวันที่
กินข้าวแล้วบ้างมึงเอาป่ะ
28 นะครับก็ 30 กรกฎาคมปี 69 นะครับจะเว้น 29 คืนหนึ่งเพราะว่าเราติดงานหลวงพ่อจะเอา 3 คืนนะครับเราติด 29 แล้วก็ต้องเว้นนะครับหัวกับท้ายนะครับเปิดงานแล้วก็ปิดงานนะครับสำหรับปีหน้าเจอกันแน่นอนครับเดือนกรกฎาคมปี 69 28 และ 30 กรกฎาคมปี 69 2 คืนนะครับก็ขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลามีค่าสละเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าชมผลงานการแสดงของทีมงานศรรามน้ำเพชรในค่ำคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของงานด้วยนะครับ
ดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
มาถึงแล้วนะครับอย่าลืมไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปอุดหนุนแม่ค้ากันที่ก่อนนะครับแล้วก็มานั่งเป็นเกียรติเพื่อรอชมผลงานการแสดงของทีมงานศรรามน้ำเพชร
ขอกินข้าวก่อน ขอกินข้าวก่อนนะ สวัสดีครับเหนื่อย ง่วงด้วย หลับมาและหลับมาก็ไม่ได้ถอดคอนแทคเลนส์
คืนนี้ อีกหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกัน2
เฮียบาสว่าไงครับ
คืนนะครับสำหรับปี
คุณป้ามาละขอบคุณมากๆนะที่ดูแลวันนี้ขอบคุณมากๆ
69 เดือนกรกฎาคม 28 และ 30 กรกฎาคมนะครับ
มีโอกาสงานหน้ามาดูแลใหม่
แล้วก็ฝากงาน ไหว้ครูประจำปี 2568 ของทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรเอาไว้ด้วย
วันนี้เป็นไงบ้างอ่ะ โอเคไหมวันนี้หล่อ
นะครับสำหรับ ปีนี้จัดกันที่
มากๆขอบคุณมากๆจ้าครับผม
วัดพุทธไทยสวรรค์ นะครับวันที่
เนี่ย
27 ช่วงเย็นจะมีสวดมนต์เย็นแล้วก็ชมการแสดงลิเก
ไม่ได้ใส่ ไม่รู้อยู่ไหน
ในท้องเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เธอหล่อนะขอบคุณครับ มันต้องคลิปลุกมาให้ยิ้มไง
นะครับ และ 28 พิธีครอบครูตั้งแต่ช่วงเช้า 9 โมงเป็นต้นไปนะครับปีนี้ก็2 คืนด้วยกันนะครับ2 วันด้วยกันนะครับก็ไปทำบุญกันเยอะๆนะครับไปร่วมบุญไปทำบุญแล้วก็ไปชมการแสดงลิเกคืนวันที่ 27 กันเยอะๆนะครับก็ฝากไว้ด้วย สำหรับ งาน ไหว้ครูประจำปี
และนี่ของใครอ่ะ
2568 ปีนี้นะครับ
เอาออกไปดิเขาไปไว้ไหนเพราะเราเดี๋ยวว่างของเรา ข้าวหนู เขินชุดผมเขินชุดผมมากเลย ไม่มีผักกะเพราด้วยเพื่อน
หนึ่งเพลงครับหนึ่งเพลงจากผู้นำทีมงานจบจากเพลงนี้เราจะเริ่มโชว์ทันที
สวัสดีครับ
อีกสักครู่ครับหนึ่งเพลงครับ
สุดหล่อขอบคุณครับ เรียกเก่งมากปรบมือ เดินเป็นไงบ้าง อ้าวมาด้วยไงเนี่ย กินข้าวไหมกินข้าวยังกินข้าวไหมเอาเปล่า ขอบคุณนะขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันขอบคุณที่มาถ่ายรูปขอบคุณที่อัดวิดีโอ ลง TikTok ใครต่อใครนะขอบคุณหลายๆคนเลยขอบคุณมากๆ พี่บาสเขาเห็นชุดพี่เกี่ยว อะไรกับพื้นนะ ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้เดินดีมากโอเคเลย มันต้องคีปลูกอะมันต้องนิ่งอะมันต้องแบบ หน้าเวียงเวียง ไม่ยิ้มเลย ผมเดินได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้ว เราไม่ใช่มืออาชีพอะ แต่พี่เอกมือขวาของ พี่ลูกเกดเขาแนะนำดีมากเลยนะให้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ผมยังพูดเลยว่าผมตื่นเต้นมันไม่เหมือนกับการที่เราออกไปเล่นลิเก อะไรอะพิมพ์อันเนี้ย เท่มากต้องเดินบ่อยๆ ไม่รู้แกเลย ไปดิเนี่ย รูปร่างผมพอไปได้ไหม แต่อ้วนอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ้วนอ่ะ อ้วนขึ้นตอนนี้อ้วนขึ้น เหมือนอควาแมน เหมือนอควาแมนใช่ไหม เออของเท่เลยขอบคุณครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต ลิเกโมเดลนะลิเกโมเดลนะ นี่ลิเกโมเดลนะนี่ลิเกโมเดลนะ อย่านะอย่านะ ครั้งหนึ่งนะ พี่สาวเยอรมันสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้หล่อมากของครับ ลิเกก็เดินแบบได้ใช่ และดูแต่ละคนดิโคตรเท่ แต่ละคนเป็นไง เพื่อนผมไอ้เป็นไงอย่างเจ้าพ่อเลย อย่างเท่
เชิญเลยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพส่วนไหนมีที่ว่างติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่สำหรับราคาเก้าอี้เป็นการกุศลนะครับ แต่ได้บาททุกสตางค์ก็
ไอ้เต๋าเป็นไง ไอ้เต๋ายังเท่ยังหล่อยังน่ารัก
ถวายวัดนะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟ
หัวหน้าเป็นไงสุดยอด
เอาไว้บำรุงพระพุทธศาสนา
ไม่ต้องพูดถึง
ให้กับวัดนาเพียงของเรา
แต่ละองค์
นะครับปีหน้าฟ้าใหม่ก็จะได้มีทุนแล้วก็เอาไว้บูรณะนะครับปฏิสังขรณ์ให้กับ วัดนาเพียงของเราแห่งนี้นะครับก็ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ไม่รู้
นะครับสำหรับเก้าอี้ที่เข้าชมผลงานการแสดงนะครับ
มาเฟียออกงาน ไม่มีในถุงบาเลนไม่มีมีแต่ถุงเท้ากำไร กำไรอยู่ในนั้น เท่ตอนเหวี่ยงขนหางจิ้งจอกเนี่ย ไม่ได้ใส่เสื้ออะไรที่ไหนอะ ใส่แต่มุ้งคลุมตัว
ร้านตื่นกี่โมง
ไม่ได้นอน ไม่ได้นอนไม่ได้นอน อะไร
ปล่อยมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ไปหาพลาดมากเลยค่ะ ก็เจอน้องไออุ่นเลย
ขอบคุณนะ คนเลยบ้านบ้องบ้าน
เหนื่อยไหมก็เหนื่อยแหละแต่สบายมาก
ก็ไป
หิวด้วยง่วงด้วยสองอย่าง ผสมปนเปอะไรไป คืนนี้อยู่ลาไหมไม่ครับ โอ้ให้ผมกลับไปนอนพักมั้งเถอะ เนอะ เดี๋ยวผมไม่ไหว
วันนี้ขอบคุณไม่ได้ดูแลด้วยนะ
เดี๋ยววันอื่นก็ค่อยลาได้ เหนื่อยหน่อยแต่สิ่งที่ได้กลับมามันคุ้มค่าขอบคุณครับก็ขอบคุณมาลัยทุกพวงนะวันนี้ที่ ฝากมาลัยกันไปนะครับขอบคุณ ดาวเคียงเดือนขอบคุณข้างเครื่องข้างแรมขอบคุณพี่นุชขอบคุณคนหน้างานที่ให้รางวัลผมขอบคุณทุกคนเลยนะขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่สาวทั้งแดนด้วยครับวันนี้ หลายคนเลยถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อหรือไม่ได้เอ่ยนามใครก็ขอโทษนะ ขอบคุณมากๆ อุ้ยขอบคุณมาลัยครับขอบคุณมาลัย25พวงครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใกล้เข้ามาแล้ว
อิ่มแล้วไงมึงอ่ะเพื่อน
โชว์หนึ่งชุดก่อนที่จะทำการตกแต่งหน้าเวทีนะครับ
กินไม่ลงเลยอิ่มมันหิวจัด
ฮะ
มันหิวจัดกินไม่ลง
คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของงานวัด กันแล้วนะครับ
กิน เอาสีม่วงเมื่อวานพี่ใส่สีเขียวใช่ไหม
เขารำถวายมือหรือเปล่าอ่ะ จริงเหรอ เขารำถวายมือหรือเปล่า
เฮียหล่อกินอะไร อีกไหมไม่กินแล้วครับ เดินแบบสนุกไหมสนุกนะ
ไม่ใช่ข้าวจาน ที่ปากอะไรเงี้ย ปากเองอะ เอาเลยเฮ้ยบอก
เอาเลย
ได้ ไปดาวเสร็จยัง
กิมไว้กิม
เอาเลย เอาเลยครับเอาเลย
แล้วไม่ได้ถอดมาด้วยหลับ อีดังเรา เหมือน สนทนาทางเดียว ครั้งแรกของการเดินแบบใช่ครับ
เจริญสุขสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เดินทางมา ในงานบุญของวัดกระเจียวจังหวัดลพบุรี
ถอดทิ้ง ระวังตาแห้ง
นะครับวันนี้เป็นคืนที่สองนะครับของทีมงานศรรามน้ำเพชร
มันแห้งไปแล้วล่ะเพราะว่าหลับมาตลอดทางอะ
นะครับท่านก็
ไม่ทันแล้ว ไม่ได้ล้างมือด้วย
ยังติดตามมาให้กำลังใจนะครับมานั่งประดับประแรงเชียร์แรงใจ กราบขอบพระคุณครับทางคณะเจ้าภาพผู้จัดหาคณะเจ้าวาด นะครับทุกๆหน่วยงานนะครับคณะกรรมการวัดกระเจียวและขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชาวจังหวัดลพบุรีและแฟนคลับทุกสถานที่
ปกติเขาไม่ได้ถอดแบบนี้หรอ มีแฟนยังคะมีแล้วครับ มีแฟนแล้ว
ที่มานั่งประดับประแรงเชียร์แรงใจในวันนี้นะครับก่อนที่ทีมงานศรรามน้ำเพชร
นี่ครับแฟนผม ไม่เคยห่างกันเลยเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน
จะเริ่มเปิดฉากทำการแสดง เรามีโชว์ชุดพิเศษครับมามอบให้เป็นของขวัญของฝากท่านผู้ชมทุกท่าน
มีบ้านหล่อมาก
เราขอโชว์ในชุดที่มีชื่อว่า
เงียบ
ม่วนใจ ปีใหม่เมือง
ลูกสี่บอกเขาไป ใส่คอนแทคเลนส์บ่อยแล้ว หล่อ ใจเจ็บมากมันดีไหมถามจริงมันดีไหม
ขอเสียงปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจให้กับศิลปิน ฝ่ายหญิงฝ่ายชายทีมงานกราบขอบคุณครับ
ใช่แฟนผม600กว่าคนเนี้ย ดีแบบตะโกนมันดีถ้าไม่ไปพลาดไหม ถ้าไม่ไปพลาดไหม ใช่ไหม ถ้าไม่ไปพลาดกันใช่ไหม พลาด พลาดสุดๆก็บอกแล้ว ทำไมไปมันพลาดใช่ไหม เหมือนพระเอกในเทพนิยาย บางคนก็บอกเหมือนแบบพวกแบบ หนังแบบ พวกเทพของกี้อะไรประมาณเนี้ย เกือบพลาด เฮียหล่อมากแต่ว่าขอโทษนะว่าพอเสร็จงานแล้วไม่ได้อยู่ลาคุยกับใครเลยเพราะว่าต้องรีบกลับขอโทษทีนะครับ ตอนเดินเกือบมาเกือบจะวูบเชื่อไหมผมไม่เห็นกันเลย เชื่อไหมตอนที่เดินแบบออกมาผมไม่เห็นใครเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ ตื่นเต้น แวมไพร์เหมือนแวมไพร์ใช่ไหม หล่อแบบพระเอกอินเดีย เราก็ต้องมี character ของเราชัดเจนถูกไหม มือไม้สั่นหมด <laughs> มือไม้สั่นเลยเหรอ ถ้าลงคลิปลงรูปแท็กมาหาหน่อยนะอยากเห็น โอเคไหม โอเคไหม เมื่อกี้เขาซ้อมบท กันใช่ เขาแต่งหน้ากันให้ตอนเดิน ถ้าเฮียเป็น แวมไพร์จะยอมให้เฮียกัด จะยอมให้เฮียกัดเลย มีคนลงคลิปกันฉ่ำ ลงไปแล้วแต่ไม่กล้าแท็กเกรงใจแท็กมาดิ แท็กมาหน่อยอยากเห็นแต่ละมุมเป็นยังไง สวัสดีค่ะในแบบแม่มาถึงก็หยอกเลยนะจ๊ะ หล่อทุกมุมอยากเห็นแต่ละมุมเป็นยังไง ส่งมาให้ดูด้วยแท็กมาให้ดูด้วยนะโอเคไหม ผู้ชายหรือผู้หญิงครับผู้ชายค่ะ เอาเลยพี่นี่กับข้าวเต็มเลย
เคยถามตัวเองกันไหมครับว่า เราทำงานเหนื่อยๆเรายอมเหนื่อย เราทำเพื่อใคร
หล่อมากนายแบบขอบคุณครับ หล่อมากฝัน
ทำไมเราต้อง
ดีไปนอนแล้วบ๊ายบายครับ
ไม่ใช่ถามตัวเอง
หล่อมากหล่อแบบ ฉุดไม่อยู่ เซ็ตผมแบบนี้คือดี เซ็ตผมแบบนี้คือดี แต่ลุคนี้ดียิ้มดี30แบบ หล่อแบบ กุมภา ออกจากไหนอะโอ้โหวันนี้ออกทั้งคืนออกเยอะด้วย ออกทั้งคืน
มากๆเลย แต่ใช้ตังค์ไม่ได้เลย
พี่เพชรรับสติหน่อย
ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือที่มีกับศิลปินฝ่ายหญิงฝ่ายชายทีมงานครับ
ว่างหรือเปล่า เรื่อง
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกความรักขอบพระคุณทุกความเมตตา ขอบพระคุณทุกความศรัทธา ที่มีให้กับทีมงานการแสดงของซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทยพระเอกปริญญามาทองคำศรรามน้ำเพชร ทีมงานลูกหลานของพระเอกมนรักเหนียบลาภ ลูกหลานของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือ ลิเกรางวัลสยามรัฐอวอร์ด ประจำปี 2567 สาขาศิลปะการแสดง เริ่มจากศูนย์จนเป็นดาวที่โดดเด่น
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ แบตจะหมดด้วยครับ
จะร้องเล่นควรจดจำคำครูสอน
ไปแล้วนะไป แล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
อย่าลืมตัวลืมตนลืมขั้นตอน
ไว้มาไลฟ์คุย ผมออกไวด้วย
จะสั่นคลอนถ้าเราขาดสามัคคี การแสดงเริ่มขึ้นณ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บัดนี้ บัดนี้